รีวิวค่าพลัง Rudiger มาพร้อมกับสกิลอย่าง Fortress นะทางเวลตันรวม booster แล้วนะการที่ หนึ่งร้อยสาม นะครับแล้วถ้าเกิดเราใช้ position boost เนี่ยเล่นแบ็กซ้ายแบ็กขวาได้หมดนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับให้ได้นะค่าพลังที่จุดเด่นจะเป็นในเรื่องของเกมรับ มีค่าพลังแต่หลัก เก้าสิบเก้าถึงสาม ด้านนะครับโอ้โหอย่างสุดนะแล้วก็ความแข็งแกร่ง เก้าสิบสอง นะเสียดายนะ jump กับ header ถ้ามันมีไหน เก้าสิบ ด้วยเนี่ยจะดูดีเลยนะเปิดบอลก็ถือว่าโอเคนะความเร็วดีนะครับ stamina ดีนะแต่เสียดาย speed ต้นเนี่ยผมว่ามันออกตัวช้าไปนิดนึงนะแต่ก็โอเคแหละนี่เนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่า overall หนึ่งร้อย ให้ดูนะครับจะเห็นว่าถ้าเกิดเป็นเกมรับเนี่ยโหร่างใหม่ก็ถือว่าดีกว่าแต่ความดุดันเนี่ยเท่ากันนะแล้วก็ถ้าเป็นสภาพร่างกายก็มีบางอันที่ร่างเก่านะครับอย่างพวกอากาศยานที่ดีกว่าเนาะแต่ว่าร่างใหม่โดยภาพรวมเราก็จะดูดีกว่านะทั้งทุกอย่างเลยนะก็ไม่แปลกนะเพราะ overall มันต่างกันอยู่ตั้งสามแต้มเลยอันนี้เนี่ยผมขอลองเปรียบเทียบกับอาราโคนะครับก็เพื่อร่วมแพ็กกันเลยนะฮะก็เลยมาเปรียบเทียบให้ดูนะถ้าเป็นเกมรับถือว่าโหระดับเท่ากันเป๊ะนะแต่ว่าถ้าเป็นเอ่อเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ย Rudiger แข็งแกร่งกว่าแต่นอกนั้นอาราโคดีกว่านะครับโดยภาพรวมแล้วถ้าให้เลือกใช้นะครับสมมติเปิดได้ต้องเลือกใช้หนึ่งคนผมคิดว่าอาราโคน่าใช้มากกว่านะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของ Rudiger นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ตัน หนึ่งร้อยสี่ เนี่ยก็ถ้า boost หนึ่งร้อยสี่ เนี่ยก็มาตรฐานเลยนะ Defense Dribbling นะครับหรืออย่าง shutdown เนี่ยก็เป็น booster ของพวกเกมรับตามมาตรฐานนะแบบนี้ก็ร้อยสี่ถ้าเรา boost shutdown เนี่ยโอ้โหเนี่ยมีค่าพลังแตะหลัก หนึ่งร้อยถึงสองค่านะครับก็ถือว่าโอเคนะสุดสวยนะแต่ว่าถ้าเราอยากจะปรับเปลี่ยนค่าพลังก็พอที่จะปรับได้นะลด Defense ลงไปนะแล้วก็ Dexterity ที่มันมันไม่ค่อยดีอยู่แล้วผมว่าก็ออกได้นะแล้วก็ไปยัดให้กับความเร็วนะครับนี่ low body นะผมมองว่านะแบบนี้ก็โอเคนะตรงที่ว่า Rudiger เป็นกองหลังที่มีความเร็วก็นั่งดีนะเพราะฉะนั้นแล้ว speed ผมว่าควรแตะหลัก เก้าสิบ แต่เสียดายนะในชีวิตจริง Rudiger น่ะค่อนข้างเร็วแล้วก็ดีนะแต่ว่าเสียดายที่ตัวเกมมันออกแบบมาให้ speed ต้น เจ็ดสิบสี่ มันควรจะแตะหลัก แปดสิบ ผมว่าถ้าแตะหลัก แปดสิบ ยืนพื้นมาโอ้โห Rudiger แบบดูดีเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เสียดายนะแพ็คเนี้ยนักเตะโอเวอร์อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสามนะถ้ามันมีใครสักคนหนึ่งร้อยห้าเนี่ยอาจจะเป็น Rudiger หรืออาราโคก็ได้ผมว่าแพ็คเนี้ยจะน่าเปิดมากๆนะแต่สำหรับเอ่อ Rudiger ร่างนี้เป็น Show Time ร่างแรกนะใครที่ชอบอยู่แล้วร่างเก่าผมใช้นะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เล่นได้ดีมากๆนะครับแบบว่ารับค่อนข้างแน่นแล้วก็แบบเข้าบอลเร็วนะครับอากาศยานก็ดีนะลิงร่างนี้เป็น Show Time ด้วยอ่ะโอ้โหผมว่ายังไงก็โหด